อันนี้อะไรคะ อันนี้กระดูกอะไรนะ
มนุษย์ชอบกินไขมันจากกระดูกหมูและกระดูกวัวกันค่ะ นี่คือไขกระดูกวัวโรยเกลือเอามาย่างนะคะ ไม่น่าเชื่อว่ากระดูกวัวเอามาขึ้นภัตตาคารใหญ่ ราคาแพงมากๆเลยนะคะ นำไขกระดูกวัวมาทำเป็นเมนูต่างๆมากมายเลยค่ะ รวมไปถึงการนำไขกระดูกวัวมาตีจนขึ้นฟูเหมือนวิปปิ้งครีม แล้วก็เอาไปราดขนมปัง อร่อยมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าคนกลัวอ้วนก็ไม่ควรรับประทานนะคะ ตอนนี้เราก็สั่งเมนูไขกระดูกวัวโรยเกลือมาทานนะคะ
กระดูกวัว เกลือราดเกลือใส่เกลือเหรอคะ เนี่ยค่ะ พอย่างสุกแล้วนะคะ ก็จะกินตรงเนี้ยตรงอันเป็นไขมันมันใช่ไหมน่ะ โอ้ลองชิมดูซิเป็นยังไงบ้าง
ไขกระดูกเมื่อย่างแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นไขมันล้วนๆเลยค่ะ โรยเกลือนิดๆเพื่อให้ได้รสชาตินะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ แต่บอกได้เลยว่าน้ำมันล้วนๆจริงๆเลยนะคะ ถ้าสำหรับคนที่รักสุขภาพและมีไขมันในเส้นเลือดสูงก็ไม่ควรรับประทานนะคะ
อืม อืม มันก็จะมีกลิ่น กลิ่นวัว กลิ่นกลิ่นกลิ่นเนื้อวัว แล้วก็มันเต็มปากเลยแล้วถามว่า
อันนั้นมันเป็นน้ำมันมันเหรอ
มันเป็นเหมือนวุ้นๆน่ะ อร่อยนะ
โอ้แปลกดี
แปลก
กระดูกวัว เกลือราดเกลือใส่เกลือเหรอคะ เนี่ยค่ะ พอย่างสุกแล้วนะคะ ก็จะกินตรงเนี้ยตรงอันเป็นไขมันมันใช่ไหมน่ะ
นี่ค่ะไขมันล้วนๆเลยค่ะ
โว้ วลองชิมดูซิเป็นยังไงบ้าง
เพื่อนๆที่อยากจะลองชิมไขวัวดูนะคะ นี่ค่ะ มีผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมาย ขายให้เราเลือกซื้อได้ตามใจชอบเลยนะคะ เอามาลองชิมดูค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ คนที่ไม่กลัวความอ้วนนะคะ ก็ทดลองได้เลยค่ะ อร่อยค่ะ ไขมันล้วนๆเลยค่ะ